โนเอลครับ เราไม่กินแอลใช่ไหม
ผมไม่ดื่มครับ
น่ากินไหม อ้าวขอให้ราบรื่นเฮงๆอยู่แล้วรวยครับ พร้อมวันนี้เราพร้อมเนาะ
Okay.
ตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการวางไม้มงคลนะครับ ตามทิศตามทางนะครับ ใบมะยม ใบยอนะครับ คนจะได้นิยมชมชอบ จะได้สรรเสริญเยินยอ ใบคูณก็จะค้ำคูณนะครับ ยังพันเต อุมานัง
สัปปริวารานิธรรมบูชา
ข้าพเจ้า
เครื่องสังเวย ประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
จงอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ
เฮ้
ขอเปิดดูหน่อยนะ
น้ำยาปลาลูกชิ้นปลาใช่ไหมอันนี้น้ำยาอะไรแกงเขียวหวานเหรอ น้ำยาปลาดุก
เจ้าของบ้านทำเองเราต้องโอ้โหกินอย่างให้เหลือ
โนเอลครับ เราไม่กินแอลใช่ไหม
ผมไม่ดื่มครับ
อ๋อไม่ดื่มนะครับไม่ดื่ม
ผมไม่ดื่มตอนนี้ผมดื่มตอนเย็น
เฮ้ยน่ากินไหม ชิมลิ้มลอง มีพี่แดงเนาะ ผักไม่ต้องเหรอหัวหน้า
ผักไม่เน้นครับเน้นแต่เนื้อ
เฮ้ย
แกงเขียวหวานครับ เราล้างแกนแล้วล้างด้วยหัวฟักทอง ชื่ออะไรครับเนี่ยหลับยุใสอ่ะ อะไรครับหลับยุใส กินขนมจีนครับผม
ไม่รู้นะฉันเห็นสาม
โอ้ยแปดศูนย์แม่นี่แปดศูนย์แปดศูนย์นี่แปดศูนย์
มีสามมีห้ามีแปดแล้วแต่ใครมองนั่นเหลือแล้วตาใครตาค่ะ
นะที่รักฉันอยากขอบคุณสักล้านครั้ง ขอบคุณนะนะที่ฟังกัน แสนนานจะทำเพื่อเธอทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคย ลดลงเลย
J&P House เราจะดูแลคุณ